ซึ่งมี and but also because หรือ because of ไม่ยากค่ะมาดูที่ข้อที่1นักเรียนคะ fill in the blanks with and but also because because of number one ว่าไงคะ
He got off the bus,
อือ
bought a newspaper, and
<laughs> And went into a cafe เลยใช่ไหม เก่งมากน้องก้องถูกต้องค่ะตรงนี้ช่วยแปลด้วยค่ะ
เขาลงมาจากรถบัสไปซื้อนิตยสาร
ใช่ไปซื้อหนังสือพิมพ์ newspaper
หนังสือพิมพ์ และไปที่ร้านกาแฟ
ถ้านิตยสารเราจะใช้คำว่าอะไร
แมกกาซีน
magazine นะคะand went ถูกต้อง ต่อไปลูกข้อที่สองข้อที่สองนะ ว่าไงคะ there was
There was a little cat at the top of
แป๊บหนึ่งนะ at the top of อะไรลูก
a tall tree.
อือฮึ
I called the
Rescue
rescue team.
อืม <laughs> อ่า <coughs> แปลก่อนแปลก่อนแล้วจะได้เลือกคำ conjunction ได้ถูก
มีแมวตัวเล็กๆอยู่
นะขออนุญาตเนาะ
บนสุดของต้นไม้
เออถูกต้อง ได้ยินเสียงครูชัดเนาะแล้วไงต่อคะ
So I called the rescue team.
so เออเก่งมากกล้องถูกต้องเลยนะ ตรงนี้ใช้ so เพราะอะไรคะ การเติม conjunction ไม่ยากแค่ต้องแปลให้ออกนะคะ ในประโยคนี้เป็นยังไงเนาะถ้า and เป็นการเชื่อมอะไร ส่วนใหญ่ and จะเป็นการเชื่อมอะไร
คำ วลี คำ
เออคำหรือวลีนะคะ แล้วก็คำที่มันเหมือนเหมือนกันอยู่topic เดียวกัน ข้อที่สามค่ะ
I bought everything in shopping list.
อือฮึ
I couldn't find any orange.
อืม
But
ใช้ but พอ but มันแสดงถึงประโยค
ขัดแย้งกัน
ขัดแย้งมักจะอยู่ในประโยคของอะไรคะ
ปฏิเสธอ่ะ
ปฏิเสธใช่ค่ะ ถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่4ว่าไง
She can buy a new laptop. She can have a short holiday with the money she save.
ดีมากลูก ข้อนี้
Or
แปลก่อนแปลว่าอะไร
หล่อนสามารถซื้อแล็ปท็อปดีๆได้
อืม
หรือหล่อน จะหยุดอยากหยุดหยุด
โอเคค่ะ ตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้ง or และก็ and นะคะ เธอจะซื้อแล็ปท็อปดีๆสักเครื่อง และเธอก็จะสามารถมีวันหยุดที่ดีที่สั้นๆได้นะ ด้วยเงินเก็บของเธอ หรือก็ได้ หรือจะซื้อก็ได้นะ ใช้ได้สองแบบเลยค่ะ or กับ and คล้ายๆกัน ข้อที่5ค่ะ
My father didn't come home yesterday evening.
อือฮึ
He had an important meeting.
ข้อนี้ตอบอะไร
มันใช้คำไหนได้บ้าง
อะไรนะคะ
มันใช้ conjunction คำอะไรได้มั่ง
ใช่ใช่ใช่ <laughs> My father didn't come home yesterday แปลหน่อยซิว่า
พ่อของฉันไม่ได้กลับบ้าน
อือฮึ
เมื่อวานตอนเย็น
อ่ะฮะ
เขามีงานประชุมสำคัญ
อ่า ใช้ กลับบ้านไม่ได้ มีงานประชุม กลับบ้านไม่ได้และมีงานประชุม กลับบ้านไม่ได้แต่มีประชุม กลับบ้านไม่ได้หรือมีประชุม กลับบ้านไม่ได้ดังนั้นมีประชุม กลับบ้านไม่ได้เพราะมีประชุมแบบไหนคะ
Because
because นะคะ ลองใช้การเลือกตอบเอาก็ได้เนาะ จะได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อที่6ว่าไงคะ
I don't want to watch this film.
อือฮึ
I didn't like the
Plot
plot of it. อะไรคือ plot
Plot คือเนื้อเรื่อง อืม ว่าไง
Because ครับ
ถูกต้องค่ะ บอกสาเหตุ because บอกสาเหตุ so บอกอะไรคะไอ so บอกอะไร
เหตุผล
So บอกผลลัพธ์ so คือผลลัพธ์ because คือสาเหตุนะ เหตุ because so ผล ข้อ 7 ค่ะ
สตีเว่น stay out late.
อือฮึ
Spend time with
อ่า spend time with
friend
อืม
with his friend.
ค่ะ Stay out คืออยู่ข้างนอก สตีเว่นอยู่ข้างนอกจน late อะจนดึกเลย spend time แปลว่าอะไรคะ spend time กับ spend money เหมือนกัน
นะ ให้เวลา
ใช้เวลาใช้เวลานะ ใช้เวลาไปกับเพื่อนของเขา
Because of
spend นี้เป็น verb นะคะ ถ้าเป็น verb น้องก้องต้องใช้คำว่า
Because เหรอ
Because มันเป็น verb อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นประโยคด้วย เพราะประธานมีแค่ตัวเดียวก็คือใคร
สตีเว่น
สตีเว่นทั้งอยู่ดึกและก็ใช้เวลาไปกับเพื่อนเขาด้วย ถูกต้องค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ว่าไง
My mom doesn't let me go out.
Blah blah blah.
I haven't
I haven't
finished my homework yet.
อืม ข้อนี้ต้องตอบอะไรจ๊ะ
Let me คืออะไรอนุญาตเหรอ
แปลว่าปล่อย แปลว่าปล่อยหรือแปลว่าให้ก็ได้ Let me go ปล่อยฉันไป ให้ฉันไปเถอะไม่มาไม่ปล่อยให้ไปที่ไหน go out
ไม่ให้ไปข้างนอก Because
because ถูกต้องค่ะ
เพราะว่ายังทำการบ้านไม่เสร็จ
เยี่ยม great ต่อไปข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ 9 ว่าไงคะ
Our teacher prepare a poster on environment.
Environment อะไร Mental
Environmental problems.
Problem. Hang it on the bulletin board.
โปสเตอร์ก็คือทับศัพท์ไปเลยเนาะ บนหัวข้อปัญหาทางสิ่งแวดล้อม hang เติม ed เนาะถือว่าเป็นอะไรคะในประโยค
ประธานเหรอ
ไม่ใช่ประธานเป็นคำกริยา
เป็น verb เป็น verb
แปลว่า เหมือน hangman hangman คือแขวน hang มักจะคู่กับคำว่า on hang on แขวนอยู่บนไหนฮะ
บนกระดาน
กระดานไม้ bulletin board นะฮะ ตรงนี้ต้องใช้อะไรแปลก่อนค่ะน้องก้อง
ครูของพวกเรา แขวนเหรอ
Prepare แปลว่าเตรียมก่อนเป็น verb
เตรียมโปสเตอร์ในหัวข้อปัญหาสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะแขวนบน
แขวนมันไว้บนกระดานไม้
ตรงนี้ใช้
And เหรอ
and ถูกต้องค่ะ and หนึ่งก็คือเชื่อม verb ที่เป็นอดีตไปแล้วนะคะ เชื่อม verb ที่เป็นอดีตแล้วก็เชื่อมสิ่งที่เป็น topic เดียวกันเนาะข้อ10ว่าไงคะ
Rachel was quite wet the heavy rain today.
ตรงนี้ใช้ quite quite นะคะ ไม่ใช่ quiet เด้อค่อนข้าง
เปียก
ค่อนข้างเปียก
Because of
ถูกต้องใช้ because of เพราะตามด้วย
ตามด้วยคำ
คำหรือตามด้วยวลีนั่นเองเก่งมากค่ะ because of เพราะฝนตกหนักวันนี้11ว่าไง
I really like the new mobile phone
อือฮึ
on the window of the shop. I bought it.
อืม
So เหรอ
ข้อนี้ตอบผลลัพธ์ใช่ไหม so ฉันชอบ
ใช่
mobile phone ถูกต้องค่ะ ฉันเลยซื้อมัน เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะ
The high or
Prices
prices I can use my car often.
Prices เป็นอะไรในประโยคคะ เป็นฟอร์มของอะไร นามกริยา adjective adverb หรืออะไร
คำนามเหรอ
คำนามเพราะมันเติม
เติมเอส
s ได้ แปลว่าอะไรคะ price แปลว่า
น้ำมันราคาแพงราคาสูง
ราคาน้ำมันสูง แล้วไงต่อ
ฉันไม่สามารถใช้รถยนต์บ่อยได้
ดังนั้นตรงข้างหน้าต้องเป็นอะไร
Because of
Because of เพราะน้ำมันราคาสูงขึ้น ฉันเลยใช้รถได้ไม่บ่อยนักใช้ because of นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 13 ว่าไงคะ
Nancy is a good friend. Sometimes she can be very
Pessimistic
pessimistic
มองโลกในแง่ร้าย หรือมองในแง่ลบ
about her future.
ข้อนี้ใช้อะไรคะ
But
แนนซี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงแหละ แต่บางครั้งหล่อนก็ทำไมคะ สามารถ can be สามารถถูกโทษทีสามารถมองโลกในแง่ร้ายหรือคิดร้าย เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะคะ Can ตามด้วย verb ช่องที่1ก็คือ be นั่นเองเนาะ be เป็น adjective เอ้ยโทษที be แล้วก็ตามด้วย adjective คือ pessimistic นะคะ14ว่าไงคะ
You can have pudding
อือฮึ
ice cream after meal and
ดีมากเอ้ย อ๋อข้อนี้สามารถใช้ได้สองอย่างเนาะ
ก็ and หรือ or ครับ
And หรือ or ก็ได้ you can have pudding และไอศครีมก็ได้ แสดงว่าคนนี้จะต้องกินจุมากเลยใช่ไหมแต่แบบนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกก็ได้ใช่ไหมคะ and ก็ได้ or ก็ได้อนุญาตให้ใช้สองข้อค่ะ จะกินพุดดิ้งหรือไอศครีมหลังจากอาหารก็ได้ แล้วน้องก้องว่าหลังจากอาหารเราจะใช้ and หรือใช้ or ดีล่ะ
Or
ควรที่จะใช้ or มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่ากินอาหารแล้วก็ต้องตามด้วยของว่างแค่ ส่วนใหญ่ก็แค่อย่างเดียวเนาะ ข้อต่อไปค่ะ ว่าไงคะ15
She has got a nice expensive piano.
อือฮึ
She doesn't know how to play it, but.
ถูกต้องค่ะใช้ but นะคะ ข้อต่อไปค่ะ16ว่าไงคะ
The security guard said, "Stop. I will
I will shoot
I'll shoot."
อือฮึ
จบแล้วเหรอครับ
I H O U บาบาบา
You. The robber went on running.
นะข้อนี้ลองแปลสิคะ
คนรักษาความปลอดภัย
ยามรักษาความปลอดภัย
พูดว่า หยุด
อือฮึ
ฉันจะยิงคุณ
อ่า
โจรวิ่งหนี
โจรวิ่งหนีถูกต้องแล้ว stop กับ shoot ตรงนี้ต้องใช้อะไร หยุดนะ ไม่งั้นน่ะจะโดนยิง จะอยากโดนยิงหรืออยากจะหยุด เป็นกล้องอยากโดนยิงหรืออยากจะหยุด
หยุด
<laughs> อันนี้เป็นตัวให้เราทำไม
ให้เลือก
เออ ก็ต้องใช้คำว่า
อ
เอออ๋อนะ stop หรือจะโดนยิงล่ะนะคะ แล้วประโยคข้างล่างก็บาบา the robber robber แปลว่า
โจร
แปลว่าโจร โจรมันทำไมคะ
วิ่งหนี
โจรมันวิ่งหนี แสดงว่าอันโจรมันวิ่งหนีเป็นอะไร โจรวิ่งหนีเป็นผลลัพธ์หรือเป็นสาเหตุ
เป็นผลลัพธ์
เขาบอกก่อนโจรจะวิ่งหนี หรือเขาบอกหลังโจรมันวิ่งหนีไปแล้ว
บอกก่อน
บอกก่อนว่าหยุดนะไม่งั้นจะยิง จากนั้นโจรก็เลยวิ่งเลยเหรอ ส่วนใหญ่ตำรวจมันเจอโจรแล้วมันบอกว่าหยุดนะ ไม่งั้นจะยิง หรือว่าโจรมันกำลังวิ่งหนีแล้วตำรวจบอกว่าหยุดนะไม่งั้นจะยิง อันไหน
โจรวิ่งอยู่
ส่วนใหญ่นะโจรมันจะวิ่งอยู่ใช่ไหมแฮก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 ตำรวจกำลังเหนื่อยก็เลยบอกว่าหยุดนะไม่งั้นฉันจะยิงแกแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น เขาพูดเพราะสาเหตุอะไร เพราะโจรมันวิ่งหนี ตรงนี้ต้องใช้คำว่าอะไรคะ
So
ดังนั้นโจรเลยวิ่งเหรอ
ไม่
B
But because
because นะคะ หยุดนะไม่งั้นจะยิง เพราะโจรมันวิ่งหนีไปแล้ว ข้อ 17 นะคะว่าไงคะ I've got
I've got a terrible headache.
อือฮึ
I can't come
อือฮึ
to the theater with you.
อืม
So.
ฉันปวดหัว ดังนั้นก็ไปดูหนังกับคุณไม่ได้ ถูกต้องค่ะใช้ so 18ว่าไง
Do you want milk or
อืม
fruit juice for breakfast?
ถูกต้องค่ะ งั้นลองสรุปสิคะเดี๋ยวยังไม่จบเนาะการใช้ or มักจะอยู่ในประโยคของอะไรอะคะ
คำถาม
Question นะคะ ส่วนการใช้ but นี่เป็น
ปฏิเสธ
ปฏิเสธนะ and มักจะอยู่ในบอกเล่านะคะ ต่อไปข้อ 19 ค่ะ A lot of people are protesting the government blah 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 the high taxes. A lot of people นะคะ คนจำนวนมาก protest นะ protect คือปกป้องนะคะ protest นะ อันนี้แปลว่าประท้วงนะคะ ประท้วง government คือประท้วงอะไรคะ
รัฐบาลเหรอ
รัฐบาล tax tax แปลว่าอะไร
ภาษี เหรอ
ภาษีที่สูง ดังนั้นตรง conjunction ตรงใช้อะไร
Because of.
เนื่องจากภาษีที่สูงใช้ because of ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ประกาศใช้ไม่ได้นะฮะ because of ข้อต่อไปค่ะน้องก้อง ขออนุญาตปิดก่อน แข็งไปเลย อ๋อ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ข้อ19เนาะ19เราใช้คำว่า because of ค่ะ20ว่าไงคะ
There was a snake in the school garden. The students were screaming.
ใช่ค่ะ ตรงนี้ใช้อะไร
Because.
ใช้ because ถูกต้องค่ะ เพราะมีงูอยู่ตรงสวนเด็กก็เลยกรี๊ด21ล่ะคะ
Don't forget to take your umbrella with you. You will be
โศก โศกคือเปียก
soaked คืออะไรอะ
เปียกค่ะ อย่าลืมเอาร่มไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเปียก อันนี้ใช้อะไร
Because
ใช่ค่ะ because อย่าลืมเอาร่มไปด้วย ไม่งั้นจะเปียกเหรอ โอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ ข้อที่22ว่าไง
Stop.
Wasting your time
Wasting your time with that computer game. Study for your exam.
อืม Stop คือ หยุด หรืออย่าเสียเวลากับการเล่นเกมคอม ให้ไปเรียน ให้ไปอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบ อย่าเสียเวลาให้ไปอ่านหนังสือ คนสั่งบอกว่าหยุดเล่น บาบาบา ไปอ่านหนังสือใช้อะไร
But เหรอ
But study แต่ ต้องไปอ่านหนังสือก่อนสอบเหรอ อันนี้ให้หยุดนะคะ หยุดเล่นเกมและไปอ่านหนังสือ ตรงนี้ให้ใช้คำว่า and เนาะ and study for your exam ข้อ 23 ค่ะ Marilyn wants to give up eating fast food blah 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 she is overweight อันนี้ใช้คำว่า
But
want to give up give up แปลว่าอะไรลูก
ยอมแพ้เหรอ
ยกเลิกก็ได้หรือยอมแพ้ก็ได้โอเคถูกต้องค่ะ ต้องการจะหยุดกินนะคะ อาหารฟาสต์ฟู้ด she is overweight
Because เหรอ
เพราะน้ำหนักเธอเกินแล้วนะคะ because เนาะ ต่อไปข้อ 24 ค่ะ Sharon wants to look well and be healthy blah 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 does exercises every morning.
เออ
ใช่อะไรคะ
ดูไอ้ประโยคข้างหลังหน่อย
ประโยคข้างหลังบอกว่า
ดัต
does exercise every morning.
ดูประโยคข้างหน้า
โอเค
So เหรอ
ถูกต้องต้องใช้ so ต้องการจะดูดีและสุขภาพดีดังนั้นก็จึงออกกำลังกายทุกเช้านะคะ ต้องใช้ so เพราะตรงนี้เป็น อะไรคะสาเหตุที่อยากจะสวยอยากจะดูดี ผลลัพธ์ก็คือออกกำลัง โทษทีตรงนี้ก็คือต้องเลยออกกำลังกายทุกวันนะคะ ข้อที่ 25 ว่าไง I think we have to sell the company blah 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 the bad economic conditions. ฉันคิดว่าเราต้องขายบริษัท the bad economic conditions แปลว่าสภาพเศรษฐกิจที่มันแย่
Because of.
ตรงนี้ใช้คำว่าอะไรลูก
Because of.
ถูกต้องค่ะ because of นะคะแถมอีกนิดนึงนะคะคำว่ามิฉะนั้นนะคะ ยกเว้นตรง or ตรงนี้เนาะที่ว่าจะ stop or I will shoot เนี่ยเนาะ เราใช้ or ได้ แต่อีกคำหนึ่งคือคำว่า or else นะคะ or แล้วก็ else นะ else ก็อื่นๆเนี่ยนะคะแปลว่ามิฉะนั้นนะคะ เป็น conjunction เชื่อมประโยค เนาะอย่างเช่น เขาบอกว่า you must go now or else you'll miss the bus เนาะ you must go now แปลว่าคุณจะต้องทำไม You must go now.
ต้องไปแล้วตอนนี้
นะคะการเขียนแบบนี้นะ You must go now นะคะ แล้วก็เราจะใช้อะไรเอ่ย ตัวเชื่อมประโยคก็คือ comma นะคะ Or else you'll miss the bus นะคะ คุณจะต้องไปแล้วมิฉะนั้นนะคะ มิฉะนั้นนะ หรือไม่อย่างนั้นน่ะก็จะพลาด หรือตกรถได้นะคะ